ทุกคนเคยมี Dream Match กันไหมครับ Dream Match มันก็คือคุณอยากเห็นใครบางคนหรือตัวละครบางตัวมาสู้กันเองแบบ เช่นโลกการ์ตูน คุณอยากเห็นไซตามะมาซัดกับโกคู ในโลกความเป็นจริง คุณอยากเห็นนักชกคนนี้ต่อยกับคนนี้ คุณอยากเห็นทีมฟุตบอลนี้ไปเจอกับทีมนี้ คุณอยากเห็นรถคันนี้แข่งกับคันนี้ นี่คือ Dream Match ครับ ซึ่งผมเคยมี Dream Match อยู่อันนึงครับ Dream Match อันเนี้ยมันเกิดขึ้นตอนที่ผมกำลังนั่งดู Back to the Future ภาค 3 อยู่ ซึ่งตัวหนังในภาคนั้นน่ะมันจะเล่าถึงเหล่าตัวเอกที่ย้อนเวลาไปติดอยู่ในยุคคาวบอย ตัวหนังมันไม่ได้เล่าอะไรเกี่ยวกับคาวบอยมากมายอยู่แล้วครับ และตัวผมเองก็ไม่ได้ชื่นชอบคาวบอยอะไรเป็นพิเศษอยู่แล้วด้วย ถ้าถามว่าผมรู้อะไรหลักๆเกี่ยวกับคาวบอยบ้าง ผมนี่แทบตอบไม่ได้เลย รู้แค่ว่าคาวบอยชอบดวลปืนกัน ควบม้าปะทะอินเดียแดง รู้แค่นั้นจริงๆ ปรัชญาชีวิตหรืออะไรต่างๆ ผมไม่รู้เลย และด้วยเหตุผลบางอย่างหลังจากที่ผมได้ดูหนังเรื่องนี้มันก็เลยทำให้ผมสนใจยุคคาวบอยเพิ่มมากขึ้นนิดนึง และในตอนที่ผมกำลังนั่งดูหนังเรื่องนี้อยู่ดีๆ ผมก็ได้ตั้งคำถามหนึ่งขึ้นมาว่า ถ้ามันมีซามูไรหรือนักดาบญี่ปุ่นหลุดเข้าไปอยู่ในยุคคาวบอย มันจะเป็นยังไงนะ ด้วยความที่ส่วนตัวผมอะเบียวซามูไรอยู่แล้ว แล้วผมก็ชอบจินตนาการแปลกๆแบบนี้ตลอด ประมาณว่าถ้าซามูไรปะทะกับจอมยุทธจีนมันจะเป็นยังไงนะ ถ้าซามูไรปะทะกับนักรบไทยมันจะเป็นยังไงนะ ประมาณนี้แหละครับ และในครั้งนี้ก็หนีไม่พ้นเช่นกันครับ ผมได้สร้าง Dream Match ของตัวเองอีกอันหนึ่งขึ้นมา นั่นคือนักรบแดนอาทิตย์อุทัยปะทะกับสิงห์ปืนไว มันจะเป็นยังไง จนเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งคำถามนี้ของผมมันก็ไม่เคยได้รับการแก้ไขเลย จนเมื่อเร็วๆนี้ผมได้ไปเจอกับเกมหนึ่งเข้า ที่มันอาจจะมาช่วยตอบคำถามนี้ของผมได้ สวัสดีครับ และนี่คือขุดเกมมาเล่า EP 3 ครับ กับเกมในวันนี้ Samurai West ครับ ตัวเกมจะเล่าถึงสหรัฐอเมริกาในปีช่วง 1800 ยุคที่แบบคาวบอยหรือว่าเหล่าอันธพาลครองเมือง ในตอนนั้นซามูไรหนุ่มนามว่าคิริวโกจิโร่ได้เดินทางไปที่เมืองหนึ่งในไวเวสที่ชื่อว่าโกสทาวน์ เพื่อตามไปสังหารพี่ชายของเขาคิริวรันโด พอไปถึงโกจิโร่จะพบว่าที่นั่นเต็มไปด้วยพวกอันธพาลและเมืองเนี่ยยังอยู่ภายใต้การปกครองแบบเผด็จการโดยเจ้าถิ่นนามว่าโกรเบิร์ก โกจิโร่ที่ได้เห็นสภาพเมืองและเหล่าผู้คนที่โดนกดขี่หัวใจชายชาตินักรบของเขาก็ได้เรียกร้องให้เขาทำในสิ่งที่ถูกต้อง โกจิโร่จะได้เข้าช่วยเหลือเหล่าผู้คนและกำจัดอันธพาลในเมืองแห่งนั้น พร้อมกับสืบหาเบาะแสเกี่ยวกับพี่ชายของเขาไปด้วย ตัวเกมถูกวางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2005 บนเครื่อง PS2 มันเป็นซีรีส์แยกของ Way of the Samurai จากทีม Acquire ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าเนี่ย ซึ่งผมไม่เคยเล่นมันเลยสักภาคเดียวนะ ไอ Way of Samurai เนี่ย ส่วนแนวเกมของเกมเนี้ยมันจะเป็น Action Adventure Hack and Slash ส่วนเนื้อเรื่องของเกมจะดำเนินเรื่องเป็นเส้นตรงไปเลยครับ ไม่มีความซับซ้อน ส่วนการเล่นของเกมนี้จะแบ่งออกเป็นด่านๆ รวมแล้วทั้งหมดมี 16 ด่าน ซึ่งเป้าหมายส่วนใหญ่ของเกมนี้ก็คือการกำจัดศัตรูนับร้อยนับสิบภายในฉากจนเจอกับบอส ในด้านของ gameplay ก็ถูกออกแบบมาได้รวดเร็วสะใจ ระบบการต่อสู้ที่ตรงไปตรงมา คุณจะได้บังคับโกจิโร่ฟาดฟันดาบใส่ศัตรู พร้อมกับหลบหลีกและปัดป้องหากระสุนมากมาย ด้านการ combo คุณจะกดได้อยู่แค่ปุ่มเดียวครับ คือสี่เหลี่ยมรัวๆที่เป็นการฟันต่อเนื่อง และสี่เหลี่ยมค้างที่เป็นการชาร์จโจมตี ซึ่งมันจะทำ damage ได้แรงกว่าการ combo ปกติ แต่มันมีข้อเสียหลักเลยก็คือกดยาก และการออกแอนิเมชันที่ช้ามาก เพราะฉะนั้นในสถานการณ์ส่วนใหญ่มันจึงแทบไม่มีประโยชน์เลย แต่ถ้าคุณรู้เหลี่ยมแบบผมนะ บอกเลยว่ามันจะโคตรขี้โกง และโกจิโร่เนี่ยยังมีความสามารถพิเศษที่คล้ายๆกับ Ghost Stance ใน Ghost of Tsushima ด้วยครับ ที่ในเกมนี้มันจะถูกเรียกว่า Master Mode ที่พอเราเข้าสู่สถานะนี้แล้ว ตัวละครเราอ่ะจะเคลื่อนที่กับทำ combo เร็วขึ้น และการโจมตีใส่ศัตรูปกติเนี่ยจะกลายเป็น one shot kill พร้อมทั้งยังเป็นอมตะชั่วคราวด้วย แต่ถ้าคุณใช้โหมดนี้กับพวกบอสนะครับ มันจะไม่ตายภายในดาบเดียว แต่มันจะเป็นการเพิ่มพูนความเสียหายให้กับ combo การโจมตีของเราแทน การที่เราจะเข้าสู่ Master Mode ได้ คุณจะต้องเก็บเกจสีแดงด้านล่างให้เต็มถึงมันจะใช้ได้ นอกจาก combo การต่อสู้แล้ว มันยังมีอีกสิ่งที่เป็นหัวใจหลักในการเล่นอีกอย่างหนึ่งด้วยครับ นั่นคือการหลบหลีก เมื่อเรากด O หรือว่ากด R1 ขณะเคลื่อนที่เนี่ย ตัวละครเราจะทำการสไลด์หลบ ถ้าเรากดได้ตรงจังหวะที่กระสุนพุ่งมาพอดี แอนิเมชันการหลบของตัวละครเนี่ยก็จะเปลี่ยนไป แล้วคือมันโคตรเท่ และถ้ายิ่งเจอพวกปืนกลแล้วกดหลบได้รัวๆนะ แม่งอย่างกับเมะญี่ปุ่นน่ะฟินโคตรๆ ส่วนถ้าเราอยู่นิ่งๆ ไม่ได้เคลื่อนที่เนี่ย แล้วกด O หรือ R1 ตัวละครเราจะทำการปัดป้องกระสุนแทน แต่น่าเสียดายที่ว่าการปัดป้องกระสุนของเราเนี่ยมันมีไว้เพื่อป้องกันเฉยๆทำแบบในหนังไม่ได้ที่แบบพระเอกยกดาบมากันแล้วสะท้อนกระสุนกลับไปหาแบบเนี้ยทำไม่ได้ครับ แต่ว่าในเกมนั้นก็ไม่ใช่ว่าทำแบบนั้นไม่ได้สักทีเดียวครับ มันมีเงื่อนไขอยู่ ตัวละครเราจะทำการสะท้อนกระสุนกลับไปก็ต่อเมื่ออยู่ระหว่างการทำ combo แล้วกระสุนเนี่ยพุ่งเข้ามาหาพอดี ตัวละครเรามาถึงจะทำการสะท้อนกระสุนกลับไป ซึ่งการที่เขาทำแบบนี้สายเบียวอย่างผมก็แอบผิดหวังอยู่หน่อยๆครับ คือผมอยากเห็นฉากสะท้อนกระสุนแบบเท่ๆเต็มๆอ่ะ แต่พอเขาทำแบบนี้มันก็หมดกันเลยครับ ความฝันผม นอกจากการปัดป้องและการหลบหลีกแล้วเนี่ย คุณยังสามารถหยิบพวกวัตถุบางอย่างขึ้นมาเพื่อเป็นโล่กำบังได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการต่อสู้ของเกมนี้จะเน้นไปที่การลุกและรับในเวลาเดียวกัน ถึงตัวเกมมันจะถูกออกแบบมาให้เป็นเกมเดินหน้าฟันที่รวดเร็วและดูเข้าถึงง่ายก็จริง แต่มันก็ต้องใช้ฝีมือการเล่นและการสังเกตในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะกับด่านหลังๆที่แบบพูดได้ว่ามันคือห่านรกของแท้ คุณจะเห็นจำนวนศัตรูมหาศาลสาดกระสุนเข้ามาหาคุณจากทุกทิศทุกทางจำนวนศัตรูเนี่ยอย่างกับเกมมูโซ ช่วงแรกๆมันก็ยังพออินๆอยู่แต่พอมาช่วงหลังๆนี่เริ่มจำเจมากๆแล้วศัตรูก็มีแต่แบบเดิมๆบอสจากที่ช่วงแรกๆสู้ตัวๆพอเข้าช่วงท้ายเท่านั้นแหละแม่งมาสไตล์หมาหมู่ซะงั้น ไม่ว่าคุณจะวิ่งไปตรงไหนภายในฉากคุณก็มีโอกาสที่จะโดนศัตรู spawn อัดหน้าได้ทุกครั้ง แล้วพวกศัตรูเนี่ยยิ่งเราไปด่านที่สูงขึ้นเท่าไหร่มันก็จะเก่งขึ้นตามไปด้วยทุกครั้ง ทั้ง damage แรงขึ้นถึกขึ้นและจำนวนที่เพิ่มมาเป็นมหาศาล คือพี่มีอะไรพี่ก็จะยัดมาให้หมดเลยว่างั้น เพราะงั้นระบบการเล่นตรงนี้มันจึงเป็นอะไรที่ซ้ำซากมากๆแต่ถ้าคุณคิดว่าเกมนี้มันยากเกินไปสำหรับคุณคุณสามารถเอาเพื่อนมาต่อจอย2เล่นด้วยกันได้นะครับซึ่งผู้เล่นคนที่2เนี่ยจะได้รับบทเป็นลาฟ ซึ่งจะเล่นอยู่บนหน้าจอเดียวกันนี่แหละครับอย่างน้อยก็มีเพื่อนมาช่วยแก้ซิงแล้ววะ แต่ก็ต้องยอมรับนะว่า gameplay เขาทำออกมาได้สนุกจริงเพลินมาก แต่ก็ติดอยู่อย่างเดียวที่ช่วงหลังเนี่ยเกมหมดคอนเทนต์ไวไป จนเขาต้องยัดอะไรแบบเอียนๆแบบนี้มาให้เล่น และเพื่อความน่ากลับมาเล่นซ้ำตัวเกมเลยใส่พวกระบบอัปเกรดตัวละครมาด้วยที่หลังจากเราเอาชนะด่านนั้นๆผ่านแล้วตัวละครเราจะ level up ขึ้น และเราจะได้ point มาซึ่งเราสามารถนำมันไปอัพค่าสถานะต่างๆก่อนเริ่มเกมได้ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ถูกใส่เข้ามาครับก็คือระบบไอเทมเสริม accessory อะไรประมาณนี้ครับเช่นพวกอาวุธใหม่อุปกรณ์แต่งตัวใหม่ของตัวละคร อย่างพวกอาวุธเนี่ยมันก็จะเป็นดาบเหมือนเดิมนั่นแหละครับแต่ว่าดาบบางอันเนี่ยมันก็จะมอบความสามารถพิเศษหรือว่าเปลี่ยนสไตล์การต่อสู้ของโกจิโร่ไปซึ่งอาวุธแต่ละอันก็จะมีการเพิ่มค่าสถานะและลดทอนค่าสถานะบางอย่างของตัวละครไปด้วย เช่นใช้ดาบเล่มนี้ตีแรงขึ้นแต่ลดเลือดลงตีเบาลงแต่ถึกขึ้นอะไรประมาณนี้ครับซึ่งไอ้ระบบเนี้ยมันก็จะมีผลต่ออุปกรณ์แต่งตัวด้วยเช่นกัน ซึ่งไอ้พวกอุปกรณ์แต่งตัวเนี่ยมันก็จะมีการทำงานคล้ายๆกับพวกอาวุธเลยครับลดทอนค่าสถานะเพิ่มค่าสถานะต่างๆเหมือนกันครับแต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือค่าน้ำหนักสวมใส่อุปกรณ์แต่ละชิ้น ในเกมนี้เราสามารถใส่อุปกรณ์สวมใส่ได้หลายชิ้น ซึ่งถ้าเราใส่อุปกรณ์ที่หนักมากเกินไปชิ้นต่อไปเราก็จะใส่ไม่ได้เพราะฉะนั้นในการเล่นแต่ละครั้งเราจะต้องตัดสินใจดีๆว่าเราจะเอาอะไรไปเล่น แล้วก็มีอันนึงที่ทำให้ผมวนเวียนกลับมาเล่นเกมนี้หลายรอบมากครับก็คือการปลดล็อก costume ของตัวละครใช่ครับเราสามารถใส่ skin ได้ คือมันโคตรปั่นเลย <laughs> แล้วยิ่งพอเข้า cutscene แม่งฮาขี้แตกอะตัวละครเรามันจะทำท่าเหมือนต้นฉบับทุกอย่างเลยไม่เว้นแม้แต่กับเสียงพากย์ถ้าเราใช้ costume ผู้หญิงแล้วไปเล่นใน cutscene นะ บอกเลยว่าราอูล เพราะงั้นระบบนี้ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นส่วนดีของเกมครับเพราะแม่มปั่นจริงๆชอบชอบชอบ ไหนทุกคนลองเดาดูซิ ดูสิเขายกปืนเล็งกันขนาดนี้คิดว่าเขาจะเล็งไปที่ใครกันแน่ฮะ <laughs> ไอ้เหี้ยอย่างจี้
一瞬の。
ส่วนพวกฉากต่างๆภายในเกมก็ถูกออกแบบมาได้น่าประทับใจและเข้าถึงความเป็นคาวบอยได้ดี ทั้งฉากต่อสู้กลางเมืองหรือว่าสู้กันในบาร์ของหนังคาวบอย เกมนี้มีหมดครับ แค่เปลี่ยนจากปืนดวลปืนเป็นดาบดวลปืนเท่านั้นเอง ตัวเกมยังอนุญาตให้ผู้เล่นเนี่ยกระโดดขึ้นไปสำรวจหรือทำลายฉากบางจุดได้ ซึ่งบางที่มันก็อาจจะมีไอเทมพิเศษบางอย่างซ่อนอยู่ด้วย ข้อตำหนิก็คือฉากในเกมนี้มันน้อยมากๆครับ และนำกลับมาใช้บ่อยสุดๆในด่านต่อไป แต่ก็ยังดีที่ในบางฉากเนี่ยช่วงแรกเนี่ยมันจะมีการปิดกั้นบางพื้นที่ไว้อยู่ แต่ในช่วงหลังเนี่ยเขาจะเปิดให้เราเข้าไปสำรวจได้ เลยพอทำให้มันมีอะไรแปลกตาขึ้นมานิดนึง ด้านของระดับการเล่นต่างๆ ก็เหมือนกับเกมทั่วๆไปเลยครับ มี 3 ระดับ ที่ระดับยากสุดเนี่ยก็จะปลดล็อกก็ต่อเมื่อจบเกมไปแล้วรอบนึง แล้วก็จะมีอีกโหมดที่ปลดล็อกมาด้วยครับ หลังจากเราจบเกม ก็คือโหมด Survival ครับ ในโหมดนี้ก็ตามชื่อเลยครับ เอาตัวรอดให้นานที่สุดจนกว่าจะตาย
戦いで死す侍の。
แล้วนั่นก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดของขุดเกมมาเล่าใน EP นี้ครับ และจะถามว่าเกมนี้มันสานฝัน Dream Match ของผมหรือยัง คำตอบก็คือมันทำไปได้ระดับหนึ่ง มันทำให้ภาพในหัวที่ผมเคยจินตนาการว่าถ้าซามูไรหลุดเข้าไปโชว์เทพในยุคคาวบอยเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ มันสานฝันได้แค่นั้นครับ แต่พวกฉากแลกเชิงกันจริงๆจังๆระหว่างคาวบอยกับซามูไรเนี่ยดันไม่มีซะงั้น ถามว่าศัตรูในเกมนี้มันก็เป็นคาวบอยไม่ใช่เหรอ ก็จริงครับ แต่ผมมองว่ามันเป็นแค่คนปกติที่มีปืนแล้วมาเจอกับซามูไรมากกว่า อ่ะด้วยความที่เกมนี้มันอวยโกจิโร่อยู่แล้วครับ เพราะโกจิโร่เนี่ยเป็นตัวเอกของเกม เขาเลยจะต้องทำให้ตัวละครเนี่ยมันเก่งทั้งในเกมทั้งใน cutscene เพราะงั้นไอ้พวกศัตรูริมทางทั่วๆไปเนี่ยมันเลยดูไร้ค่าไปเลย แต่สิ่งที่ผมหวังจริงๆ คือพวกบอสครับ คือคิดว่าจะได้แบบตัวตึงคาวบอยปะทะกับซามูไร แต่ความฝันผมมันพังทลายลงตั้งแต่บอสตัวแรกแล้วครับ คือแค่การแต่งตัวมึงก็ผิดธีมแล้วอะแถมยังใช้อาวุธเป็นปืนกลหนักอีก มีแค่บอสตัวเดียวที่พอจะตอบโจทย์ผมได้ก็คือพี่ของพระเอกคนเดียวอะแต่ติดอยู่อย่างเดียวคือมันเป็นคนญี่ปุ่นไม่ใช่คาวบอยแท้ สรุปให้ฟังเลยนะครับว่าเกมนี้เป็นยังไงบ้าง เกมนี้ถือว่าเป็นเกมแอคชั่นเกรด B อีกหนึ่งเกมที่เล่นได้เพลินมากๆ แต่อาจจะมีปัญหาตรงมุมกล้องที่อาจชวนหงุดหงิดในบางช่วง และการที่มาตกม้าตายเพราะว่าคอนเทนต์การเล่นหมดเร็วเกินไปทำให้ความน่ากลับมาเล่นซ้ำเนี่ยมันเลยน้อยมากๆ แต่เกมนี้ก็เป็นเกมที่ดีอีกหนึ่งเกมที่ควรหามาเล่นครับ ถ้าใครที่ชอบคาวบอยและซามูไรอยู่แล้วก็ไม่ควรพลาดเลย และถ้าถามว่าทำไมคลิปนี้มันสั้นจังอะไม่เล่าเนื้อเรื่องเหมือนทุกคลิปเหรอ คือผมมองว่าเกมนี้มันยังควรค่าแก่การให้ไปหยิบมาเล่นดูอยู่ แต่เนื้อเรื่องเกมนี้มันก็เล่าตรงๆไม่มีความซับซ้อนด้วย ผมจึงไม่อยาก spoil และอยากให้ทุกคนไปหาเล่นด้วยตัวเองมากกว่า และถ้าถามว่าเกมแบบไหนล่ะที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟัง ซึ่งปกติผมจะเล่าเนื้อเรื่องเกมนั้นก็ต่อเมื่อเกมนั้นอ่ะมันเป็นเกมที่มีคุณค่าในการไปหามาเล่นต่ำพูดง่ายๆคือเกมห่วยที่ไม่มีใครเขาอยากจะหยิบมาเล่นนั่นแหละครับ ผมจะไปเล่นแล้วเอากลับมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง แล้วคุณจะได้ไม่ต้องไปลำบากเล่นเองให้ปวดกระบาล ให้ผมลำบากคนเดียวพอ รวมถึงเกมไหนที่มันเป็นเกมดีบางเกม แต่ว่ามีความเข้าถึงยากผมก็จะเอามาเล่าให้ฟังด้วย และขอย้ำนะว่าถ้าผมเข้าใจเกมนั้นด้วยอะนะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ก่อนจากกันก็เหมือนเดิมเลย ฝากทุกคนกดคนละ1ไลค์1แชร์1 sub เหมือนเดิมนะครับ และถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ